โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน vlog นี้มีคนว่างนะครับผมใช่ครับ
ว่างตลอด ไม่หางานหาการทำ
ตอนนี้เวลา2 ทุ่มแล้วมั้ง ประมาณทุ่ม2 ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งจ้าสมัครโกหกนะ
ทุ่มหนึ่ง <laughs> ประมาณ
สมัครโกหกนะทุ่มหนึ่งนะ
คือตอนนี้เราอยู่กันที่บรรทัดทองนะครับผม
บรรทัดทอง
บรรทัดทองนะครับติดกับหลายอย่างอ่ะ
บรรทัดทองนะครับ
เยอะแยะเลยเยอะแยะ
ติดกับหลายจังติดกับหลายเขตหลายถนนหลายเส้นเลยใช่
เยอะแยะเยอะแยะ
วันนี้เราไปหาอาหารกินกัน
บอกเลยนะเป็นช่องแรกๆที่ได้มา
ครับผม
vlog ที่บรรทัดทอง
ถูกต้องครับ ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนยังไม่เคย
ตาดู ผมบอกเลยว่าถ้าคุณดูที่นี่ปุ๊บ
นี่คือช่องแรกๆเลย
คุณมาพูดกับเพื่อนได้คุณจะว้าวว่าเฮ้ย
ครับ รถมารถมา
มึงไม่ใช่ช่องนี้ไม่ใช่ช่อง
เขาไม่มาแล้ว
<laughs>
เป็นบรรทัดทองนะในยามค่ำคืนวันศุกร์นะคนแม่งเยอะมากเมื่อกี้ขับรถผ่านไปปุ๊บโอ้โหกูจะกินร้านไหนวะ
ครับ เยอะมาก ถูกต้อง
หนึ่งนะมาเอามึงลองหันทางนี้ เฮียหน้าปกเบิร์นดอก
<laughs>
แล้วเรียงลำดับด้วยนะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ยืนสว่างมาเลยอะ
ไอ้เฮียกูว่าแล้วอ่ะต่อ
ท้องฟ้า ตอนนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงรายการใหม่นะครับ ชินพาไปชิม ชินพาไปไหนล่ะ
นี่ ชิมแปนซี
ชิมแปนซี
คุณทำไอ้เหี้ยมันจะทำท่าหลิงมั้ยล่ะ
ใช่
นะครับที่บรรทัดทองพี่ชินนี่ชำนาญทางด้านร้านอาหารมากๆไป
คุณจะกินแนวไหนเอางี้ดีกว่าไม่งั้นคุณจะเดินแบบไร้จุดหมายมากเพราะเลี้ยวซ้ายมันก็ยาวเลี้ยวขวาก็ยาวเหมือนกัน
งั้น
อยากกินแนวไหน
แนวตั้งว่ะแนวนอนหก
กินของ
ไม่ต้องถามว่าร้านที่ชินอยากไปกินอีกรอบคือร้านอะไร
ไม่ใช่ อยากกินที่อยากกิน
อยากซ้ำอ่ะที่เวลาคุณชอบมาซ้ำอ่ะ
มันยากอ่ะผมที่ผมกินประจำมันจะเป็นอาหารเกาหลี
อ่ะได้งั้นอ่านเกาหลี
อยู่ตรง
ไป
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 เฮ้ยไปจริงเหรอ
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
มันมีหลายร้านมึงไม่เลือกหน่อยเหรอ
อ้าว
<laughs> ก็มึง
ไอ้ไม่ฟังแนะนำ
มึงแนะนำมันแล้วว่ามึงมากินเกาหลีบ่อยก็แปลว่าเกาหลีแม่งต้องเด็ด
มีร้านเขาเรียกว่าเป็นร้านแบบยากินิกุ
ยากินิกุก็คือปิ้งย่างอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ยากินิกุมันต้มผมเรียกว่าอะไรเชี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้มผักเยอะๆของญี่ปุ่นอ่ะ
ในบรรยาก
อิซูชิบุติ
ไม่ใช่สักอย่างเลย
ไม่มันคล้ายๆชาบูอะแต่ไม่ใช่ที่เป็นถ้วยร้อนถ้วยที่มีไฟข้างล่างอ่ะนาเบะ
ชาบู เออนาเบะนาเบะหม้อไฟ
เออใช่ มีนาเบะแล้วมันจะมีเหมือนโมโม่ก็มีที่เป็นน้ำซุปดำ
ยังไม่น่ากิน
แล้ว
เป็นชาบูไปเลยเหรอ
ก็เป็นเนื้อสไลด์
ไปเกาหลีได้ไหมเกาหลีรอนานไหมเกาหลี
เกาหลีก็น่าจะอาจจะรอนิดหน่อยแต่ไม่นานเท่าไหร่เพราะมันตรงไปหัวมุมเลย
อ้าว
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อยากซ้ำอ่ะ
ไปเลย
งั้นไปดีกว่า
ไป
อร่อย
ครับชาวเกาหลีแนะนำเลย
งั้นเรามาเปิดที่จริงๆอ่ะมันมีร้านหลายร้านมากนะคือ
นี่มันมีหลายร้านนะทุกคน
อยากกินแบบสตรีทฟู้ดก็มีเจโอด้วย
ใช่ครับ JO มี JO เป็นมาม่า
เจโอผมก็กินบ่อย แต่ว่ารอนานหน่อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยของหวานของหวานนี่จะเยอะมาก
นี่ชินนี่ชำนาญเรื่องของหวานเช่นเดียวกันเฮ้ยลงนี้ดีกว่าบันไดดีกว่า อย่าเลยเดี๋ยวมันหา
แล้วผมลืมไปอ่ะแม่งไปถึงถนนใหญ่เลยนะ
ยึดเกาะว่ะขอโทษที
ไง
ของผมยึดเกาะ
อันนี้คือร้านอาหารเลย เฮ้ยต้องเป็นนักท่องเที่ยวแล้วบอล เป็นนักท่องเที่ยวแล้วชิน
โอ้กรุด
ช่วยเฉยอ่ะช่วย
โอ้กรุดมาก
ช่วยใช้เอ้ยวะ
ช่วงเช้า
เย้ ช่วยเฉยร้อยอ่ะเดี๋ยวจะ
ร้านพี่อ้นร้านพี่อ้น
เชียวดอกอย่าพูดไทยมาเลย
กุ้งถังซีฟู้ด
ไอ้หยอใช่เหรอไปแล้ว
เอล
เอ้ย
ช่วงเช้าทำอะไรนะ
มึงเหมือนฝึกพูดจีนอยู่ตั้งนาน โจใช่ เดี๋ยวอ๋อยาวใช่วะยาว
说呀，行吗？
เฉียว
说什么呢？啊，说อย่าเที่ยวที่อยู่ที่บรรทัดทอง
ไอ้สัตว์ชื่อถนนพูดชัดชัด ตอนนี้เราอยู่ที่สเตเดียมวันนะหรือว่าโจ๊กสามย่านนะทุกคนยายโจ๊กใหญ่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 ใช่เอาไป
ยา โฉยโฉชะโสซีเฉียวโฟเฉียว
ใช่ แล้วคนที่รู้จักเราเขาก็ลังเล ใช่เปล่าวะ
ว่าเอ๊ะทำไม
ไปคีบตุ๊กตาไหม
ใช่หรือเปล่าวะ
ไปคีบตุ๊กตา
ไป
ตรงนู้น
ไปชินชวนไปไหนไป
เลี้ยวเลย
เดี๋ยวหิวข้าวเห็นแดกข้าว
เดี๋ยวก่อน
ไปกดคิวอ่ะกูว่านานเหมือนกัน
ตอนนี้นะเรากำลังเดินไปที่ร้านเกาหลีนะครับเป็นร้านที่พี่ชินเขามากินอยู่ประจำแล้วช่วงนี้กำลังฮิตเพลงเกาหลีด้วย
ครับ
Super Junior sorry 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 จะไม่เน็กละมอนเน่เน่กำลังฮิต
sorry เมกันเมกันเมกันมาเน นะใช่ กำลังมาทุกคนกำลังมา
ปกติมาบรรทัดทองนะ แต่เขากินแบบโอ๊ยอาหารแบบพื้นเมืองพื้นถิ่นแบบไม่ได้แบบ
พื้นเมืองอาหารไทย
คือ
เหมือนแบบ
อาหารอะไร
ซีฟู้ดอ่ะหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบรรทัดทองอะไรที่มันเป็นบรรทัดทองไม่เกาหลีเลย
ก๋วยเตี๋ยวไทยอ่ะ ลอกเกาหลีที่ประเทศไทยเลย
ว่าไม่มีทางไปกินอย่างอื่นเลย
แม่ง ห้องแอร์ป่ะเอางี้ป่ะ
ห้องแอร์ห้องแอร์
สุดยอดจริง
อุ้ยอุ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนเป็นบาร์เอ้ยหมูทะติดแอร์อันนี้หมูทะติดแอร์เนี่ยอะไรที่
ใหญ่มาก อ๋อเนี่ยเหรอหมูทะติดแอร์ อันนี้ทองเนื้อแท้ครับ
219ครับ
ทองเนื้อข้าว
ไหนอ่ะนี่เหรอ
ร้านนี้เหรอใช่ไหม เฮียชินมึงเดินเข้ามา
กี่คิวครับ
ตอนนี้ 13 คิวรอคิวประมาณ 40 นาทีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวขอตัดสินใจแป๊บหนึ่ง
40 นาที ได้ครับขอบคุณครับ <laughs> ไอ้บอล คือ มึง
ยา
ไม่ 40 นาที
40 นาที
ปกติ
แล้วเขาพูดว่าอีกประมาณ40นาทีนะคะไอ้บอลบอกอ๋อ40อ๋อโปรตีมีโอเค มึงฟังรู้เรื่องได้ไง
กูฟัง
ไอสัตว์ 14
ไทยได้
มึงฟังอ๋อฟังได้
กูฟังไทยได้
มึงมา14แล้ว
โฟตี้
เมื่อกี้นะครับเราไม่ได้กินซุปกันแล้วครับเพราะว่าขี้เกียจรอ
คนเราไม่มีตังค์ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยแฉทั้งหมดแล้วตอนนี้นะเรามีทางเลือกคือทองเนื้อทอง
เราคือขี้เกียจรอนะครับเพราะว่า
มีทองเนื้อเก้าแล้วก็มีหมูกระทะติดแอร์
เนื้อเจ้าไม่ได้ไม่กินเนื้อ
อ๋อบอลไม่กินเนื้อต้องขอโทษด้วยครับ
ทองแบบทอง ข้าวหมู
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราไปกินอะไรดีนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมปล่อยจอยแล้ว เดี๋ยวให้น้องๆเลือกเอา
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยครับ ไป
Good บรรทัดทอง is good.
Yeah, thank you very much. Where you from?
I'm from Thailand.
Yeah, you from Thailand.
Yeah.
Everybody, nice to meet you.
Speak Thai little bit.
Yeah.
Snake snake fish fish.
นี่ <laughs> แหมมาจากไทย
เฮ้ยร้านนี้ดีกว่าร้านนี้มาเอาเรื่อง
ร้านอะไร
เอาไอ้หนูมาดิ
เรียกแล้ว
หนู นี่คือร้านอะไรจ๊ะ
นี่ไงสันติภาพไง
อันนี้ภาพคือร้านนั้น
อ๋อร้านเดียวกัน
ผมกินร้านนี้ร้านนี้ เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรครับร้านนี้ แนะนำได้ไหมแนะนำได้ไหม พี่ออกทีวีแล้วรู้เลยออกทีวีแล้วออกทีวีแล้ว
<laughs>
อะไรนะ
แนะนำหน่อยไป มีร้าน มีร้านไหนแนะนำผมบ้างที่เนี่ย
เฮ้ยเมนู
อ๋อ มีเมนูอะไรบ้างครับแนะนำ
นี่เมนูแนะนำนะครับ นี่มีนี่เลยซี่โครงหอยลาย
ซี่โครงหมู ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ใช่ อร่อยมาก
หอยที่นี่ลายด้วย
หอยลาย
ลายเลยดีเลยผัดพริกเผา
จะออนได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
เป็ดซีอิ๊ว
ผมไปเนี่ยผมต้องสั่งนะไอเมนูแนะนำเนี่ย
ใช่เนี่ยเมนูแนะนำเนี่ยสั่งเลย เลือกเอาเลยครับว่าน้องจะกินอะไรดีครับ
ทุกโต๊ะต้องสั่งอะไรครับ
นี่ทุกโต๊ะ
หอยลายต้องมา
อันนี้ซี่โครง
ซี่โครงหมู
ผมว่าทุกโต๊ะสั่งข้าวใช่ไหม
ก็
ใช่
ต้องสั่ง
ไอ้ทุกโต๊ะสั่งข้าว
ไอตัวนี้มันเอานะไอตัวนี้เอานะ เอายาทุบได้นะ
ที่สั่งเยอะนะ
นี่ผมแนะนำนะหอยลายพี่ต้องกินเลยอันนี้นะ
ใช่
ไม่
มีกิน
แล้วก็หมู
บอลร้านเขา
มึงเป็นลูกค้า
อ๋อ
มึงเป็นลูกค้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าพี่แนะนำคือซี่โครงก่อน แล้วก็มาหอยลายครับ แล้วก็มาหมูกรอบพริกเกลือ แล้วก็ปลาหมึกไข่เค็มครับ
อ๋อ
ได้ ข้างในเลยข้างในเลยโอเคผมกินร้านนี้ก่อนนะ
สั่งนะ ไปเลยครับ โอเคครับกินเลยครับ
เหี้ยร้านเดียวกันเลยสัส
ไป
โอเคทุกคนตอนนี้อาหารมาประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเริ่ม
อ่ะ ผมจบได้เลยนะร้านเนี้ยผมจบได้เลยนะ
มึงจบได้ทุกร้านแหละไอบอลมึงผ่านมาทุกร้านไปลุยเลย
ผมจบได้เลยนะ นี่เมนูก็ตามที่อินเสิร์ตนะคือเราสั่งทั้งหมด9อย่างเรามาทั้งหมด7คน
ใน TikTok
ใช่ครับตอนนี้มา
N บวก2
ใช้สมการของพี่ชินคือ n บวก2จำนวนคนบวกกับอีก 2ใช่
ครับ บวกกับ2เมนู
แต่ถ้าเกิดว่าหิวจะจัดเลยก็คือ n คูณ2
นี่ก็คือคนละ2 เบิ้ลๆไป
ก็คือสั่ง n ข้อไก่เพิ่ม2นะ
โอเค
ใช่ครับ แล้วสุดท้ายตอน
แต่ตอนเนี้ยมาแค่5อย่างนะ
ครบแล้ว
ยังไม่ครบมันมี9
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเขา
พูดไปเองว่า9จะเอาให้
อ่ะเมื่อกี้คุณสั่งอะไรกันบ้างอ่ะเลขคอมเมนต์หน่อย
ผมสั่งกุ้งแช่น้ำปลาไปแล้วก็แกงจืด
นี่ แช่ อันนี้ที่เขาพูดนะ
แต่สำหรับผมอ่ะผมจบแล้วนะ
อันนี้
จบไปเลยนะ
จบได้เลยนะร้านนี้จบได้เลยนะ
จบไปเลยนะเอาให้นะผมจบนะ
เฮ้ยแต่ยังมีของหวานอีก
อันนี้ ร้านนี้เขาบอกว่าซี่โครงไร้เทียมทาน
มีของหวานอีก
ขออนุญาตไม่จิ้มก่อนนะแล้วดูการหมัก
ต้องชิมเปล่าๆเอาออกเลย
เอา ออกให้ไวเลย สาวพูดแล้วมองกันนะขออนุญาตไม่จิ้มก่อนนะ
มึงกำลังจะจิ้มก็จิ้มไปเลย
ถ้าเกิดผมรีวิวแบบ TikTok นะ
ว่าไงพี่
หมูนี่ฉ่ำมาก
แล้วมันเป็นไงฮะ
แล้วเคี้ยวแบบลื่นติดลิ้น
ไอเนี่ยทำ TikTok อยู่ไม่เคยพูดกันเลยสักครั้ง
ไม่
เฮ้ยแต่มันหวานหวาน
เห็นในตามช่องอื่นๆ
หวานเค็มแล้วก็นุ่มนะ เนื้อแบบไม่เหนียวเลยแต่ว่ามันจะไม่เปื่อยขนาดแบบว่าหลุดกรึบออกมาเลยนะมันก็มีความตึงๆอยู่
เนี่ย ไม่ให้
หมึกผัดไข่เค็มนะฮะ
ใช่ครับ ขออนุญาตนะ
เฮ้ย มีแบบเป็นความแบบ
แบบไม่สุกมาก
ไม่แข็งไม่ทื่อมาก
ไม่เหนียว
จบแล้วนะ
จบแบบว่า
จบไปเลยนะ ชามเนี้ยผมจบเลยนะ
จบแล้วนะ
สบายแล้วน้องกูสละโสดแล้ว
ต่อไปอ่ะนี่คืออะไรครับพี่หมัก
น้ำเลียบหมูสับผัดน้ำเลียบ
น้ำเลียบถ้าเกิดเป็นมอเตอร์คอร์สอะไรมันจะเป็นหนำอะไร
ไม่เป็นน้ำแข็ง ใช่ปะ แข่งกันสมบูรณ์สมบัติหน่อย
ถ้ามอเตอร์คอร์สหนำคุกคะ
น้ำคุกค่ะ
หนำฝุ่น
ใช่ครับผม
หนำฝุ่น
แต่ของผมไปน้ำแข็ง น้ำเลียบครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะครับผมบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดออกมาประมาณ 1,300
1,300ตอนแรกคิดไว้ 2,000 กว่าด้วยคุณอะ
เฮ้ยไม่แรงนะตอนแรกคิดไว้ 2,000 เลย ใช่ก็ตอนนี้ออกมาไม่แรงเลยโอเคต่อไปเราไปกินขนมหวานกัน
ครับผม
ไป
ไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาต่อ
อยากแนวไหนเหรออยากแนวไหน
นะ
เฮ้ยอยากแนวไหนพี่เชียร์เอาอีกแล้ว
เฮ้ยของหวานผมจบไปเลยนะ
รู้จบไปเลย
คือถ้าเป็นแบบพวก
เดี๋ยวกู ให้กินไอติมไผ่ทองไหมจบ
จบผมจบเลยนะ ผมจบไปเลยนะไปทอง
ไปแล้วกล้องไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพาไปกิน
เดี๋ยวชิดพาไปกิน โอเคครับตอนนี้นะครับทุกคนไอบอลมายืนตรงกลาง
ผมจบได้เลยนะผมบอกผมจบได้เลยนะร้านเนี้ยแบบอิ่มได้เลยของหวานขนมไข่เต่า
ตอนนี้ ใช่ครับ
ร้านนี้ขึ้นชื่อนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเนี่ยชื่ออยู่ข้างบนเลย
ขึ้นเนี่ย ป้ายขึ้นทุกร้าน
ถ้าไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับ
ไข่เต่าณสงขลา เป็นร้านชื่อดังในย่านบรรทัดทองเพราะคนตะโกนแบบสงขลาสงขลา
ก็ เพราะชื่อดังจริงตะโกนเลยนะฮะถ้าไม่ดังไม่ตะโกนนะฮะเดี๋ยวเราจะสั่งอะไรบ้างนี่
ดังมาก อันนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยเห็นไหมขนมไข่สงขลา
ได้จ้า
ขนมไทยสงขลาเลยแล้วก็ dip นะเพิ่ม
เพิ่ม dip
dip ผมจบเลยนะ
ผมขอเป็น dip ไอ้นี่
ใบเตยสังขยาใบเตยสีเขียว
น้ำตาลสด
เฮ้ยมันแยกเปล่ามันแยกถ้วยแบบนี้ มึงบ้าปะเนี่ย
แย่เลย <laughs> กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมา
ไม่ได้รีเสิร์ชส้นตีนอะไรเลยมึงเนี่ย
dip <laughs> ไอบอลแม่ง dip ตั้งใจมากอะ
ปกติเขาซื้อกันกี่ชิ้น
เรามีกัน7 คนเอานี่ไหม
มัน
ไซส์ M
อันใหญ่ป่ะ
ก็แค่ใหญ่อยู่
ผมว่าเอา20ไปเลย
แนะนำเป็นไซส์ L ค่ะไซส์ L 20 ชิ้น
เอาเหรอครับ
100 บาทจะตกชิ้นละ5 บาท
โอ้โหคุ้มเอาครับ
ไอ้บอลเขารู้ว่าปลอม
เอา L
L1 ครับ
ครับผมแล้วเอา dip ไหม
dip
ครับเอา
dip เอาอะไร
ผมสังขยา
ผมเอาสังขยา2ครับแล้วก็ชาเย็น2ครับแล้วเอาอะไรจ๊ะ
เอาอันนี้ชิ้นเดียวพอ
ดอกโดนใส่ไข่ไม่ใส่ไข่
ไข่นะที่ชี้อ่ะ
เอาเหรอ
ชิ้นหนึ่งก็ได้เอาไปลอง
ได้ครับ ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ได้ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยโอเคถ้าเขาว่าอร่อยก็อร่อย
ตัวนี้ขายยังไงครับ
ตัวไม่ใช่ขายในป๊อปครับแต่งร้านครับ อ๋อลูกหนู
ลูกหนู
ลูกหนูอ้าวไหน
ทำไมไม่เห็นเหมือนหนูเหมือนคนเลย
ว้ายไม่ใช่หนูนั้นไอชิน ต้องมาแก้มุกขอโทษด้วยครับ
อีกอย่างนะครับ
ชามะม่วง
เพิ่งเห็นว่ามีชามะม่วงเบาสงขลาด้วย
เอาอันนี้แก้วหนึ่งครับ
พลาดไม่ได้ต้องแก้ว
ต้องกินมันต้องกินมันพลาดไม่ได้
ผมจบได้เลยนะแก้วเนี้ย
ใช่ผมจบได้เลยนะครับผมอุ้ยนานๆมาสงขลาสักทีหนึ่งก็ต้องจัดให้มัน
ใช่ใช่มาถึงใต้ที
เรียบร้อยแล้วฮะขอบคุณครับ
ได้ครับ10 นาทีนะ อันนี้ถือว่า9 นาทียัง
9แล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้รอไปพักนึงนะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ110 นาที
ไป
นี่ครับ
อยากกินนะแล้ว
ชื่อร้านว่า
เอา
ชื่อร้านหลอดเหรอ ไอหมักชื่อร้านอะไรวะ
อะไรวะแฮปเหรอ
ชื่อร้านหลอยเหรอ หลอยเหรอหลอยหรือ
แบบ
ลอยอ๋อลอย
อร่อย
ลอย
ลอยลอยอย่างงูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ร่อยร่อย
ผ่านเหนือไง
เหนืออะไรหาดใหญ่
เหนือนคร
หอมมากหอมมากผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่าหอมมาก
อร่อยผมเรียกว่าผมจบได้เลยร้านเนี้ย
ผมจบได้เลยเหมือนกัน
แม่งจบทุกร้าน
จบทุกร้านกินทุกร้านเปิดกล่องเขาไม่ไหวแล้วชิ้น
คือเราไม่เท่าไหร่ <coughs> ทีมงานไม่ไหวแล้ว
ฉีกครึ่งให้กล้องดูหน่อยได้ไหม
ได้นี่เดี๋ยวผมฉีกให้ดู
เราไม่ต้องจิ้มข้างในอ่ะ
มีไส้
อร่อยแล้วมีไส้แล้ว มีไส้เนยเพราะนั้นน่ะไม่ต้องซื้อดิฟแล้วเอาไปคืน อร่อยเลยอ่ะ
หวานหอมนุ่ม
เฮ้ยสังขยาก็ดีสังขยาเป็นสังขยาที่แบบไม่ได้เหม็นฝาดเขียวอะไรแล้วแบบผสมกับเนยนี้ดี
หอมหวานนัวหวานแบบกำลังดี ปากมาเลย
เป็นไงพี่
เหมือนอยู่วินเทอร์เฟล
อ๋อหนาวเหรอพี่
ร้อนปาก เฮ้ยชิมยังเนี่ยชิมยัง
ยัง
ขอใช้มือได้ไหม
เอาเลย
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมีความไข่ไข่หวานหวานใครมาร้านนี้นะครับ
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
คนมุงเยอะไม่ใช่อะไรคนมุงเยอะคือคนที่แบบมาต่อคิวแต่ว่าดูมันรันเร็วมากๆเรามาไม่ถึง10 นาทีก็ได้กินแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปครับ
คือเนี่ยเราก็กินของคาวไปแล้วนะแล้วเราก็ของหวานไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า
ยังขาดอะไรหรอ
มันขาดการแบบว่าของหวานที่หวานเย็น
ที่มันกลมกล่อม
ที่มันหวานเย็นที่แบบมีกะทิอ่ะ
ที่มันจะต้อง จบด้วยชุดใหญ่ๆแหม่ไฟตรงนี้มันแรงจริงนะ
เต็ม10ให้8นะ
เตยผมบอกเลยว่าไฟเขาดีจริงทีนี้
เต็ม 10ผมให้ 8 อ้าวใครให้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไฟตรงเมื่อกี้เต็ม10ผมให้8
ผมให้8ครับนี่ ไอ้เหี้ยน้องอีดิทที่ตัดอยู่ได้อะไรบ้าง ตอนนี้บอลกำลังสั่งบอลกำลังกินน้ำอะไรจ๋า
เป็นน้ำที่เรากินกันประจำ
นั่นคือ
coconut cloud
ให้ไม่ใช่
นี่ เราเคยทั้งทำเราเคยทั้งซื้อกินเราทุกอย่างกับมันแล้วและวันนี้เราก็ถึงตรงนี้แล้วไง
เริ่มอิ่มแล้วมึนหัวแล้ว
ซึ่ง
เราถึงที่ที่แบบเราก็อยากกินแบบรสชาติของคนอื่นบ้างใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อเที่ยงอะบอลกินไปแล้ว
เอาสับปะรดปั่นแก้วครับ
แล้วมึงดู coconut cloud ทำอะไรอ่ะ
อันเนี้ยแก้วหนึ่งครับ coconut cloud ไม่ชอบกินไง
อ้าวไหนๆมาด้วยกันสองไปเลยชินเอาไหม
ผมไม่เอาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนได้ไหม
ชินได้เลยชินอยากเป็นอะไรจ๊ะ
เอานี่ว่ะ mango smoothie ดีกว่า
เอา mango smoothie ชินเอา mango smoothie
mango smoothie นะแล้วคุณ coconut cloud 2
ได้ผมเหมือนคุณไปเลย
โอเค
อันแน่ ไอชินมึงยังไม่ได้มึงรอแป๊บนึง เป็นไงบ้างรสชาติหวานหวานละมุนแต่สีสวยมากเลยนะ
สีสวยจริงอีก feeling หนึ่งเลยอ่ะ อีก feeling หนึ่งแต่รสชาติออกถั่วๆนะ
<laughs> อีกเป็นนิ่งนึง
ออกถั่วๆรสชาติออกแบบว่าถั่วแบบผมนึกถึงถั่วแดงอ่ะ แต่อร่อยเฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อย
อร่อย
ไม่รู้อ่ะ
แต่อร่อย
อันนี้แบบละมุนละมุนเนาะนัวนัว
คืออร่อยกว่าที่เราทำอีกอ่ะ
เออใช่
ตรงนี้มาตรงนี้
เราแม่งผิดพลาดที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะกูอยาก
มันดูบ้า
ทำใหม่อีกรอบหนึ่งว่ะ
ได้เดี๋
นสมัยก่อนดิ
ยวหา
ลองทำเองไหม
ถ้าเปิดแฟลชอาจจะสวย
คลิปแก้ตัวคลิปแก้ตัวเดี๋ยวลองดูไปครับทุกคนเดี๋ยวซื้อสาหร่ายก่อน มันยังไงนะชิน
มะม่วงอร่อยสัตว์แดกหมดละ
โอ้โห
ไอ้มันเป็นมะม่วงเกี้ยง
มาแบบว่าลูกแบบ
ปกติมีแต่มะม่วงสุกไอ้นี่มะม่วงเกี้ยง
มาเกลี้ยงเพราะมึงกิน
มะม่วงเกี้ยง
นี่ของบอลเป็นอะไร cloud summer flavor
Summer Flavor มันคือ coconut cloud
ครับของพี่ชินได้มาเป็นมะม่
เมนูประจำเรา
มะม่วงเกี้ยง
วงปั่น มะม่วงเกลี้ยงเพราะว่ากินจนเกลี้ยง โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเรา
กินข้าวไม่ตบหวานสันดานไพ่
จะดันไพ่นะครับ กินหวานไม่ตกกีฬาสันดานเสีย
กินอะไรนักหนาถึงจะเพลีย
คือ
ก็ขับรถ
ต้องกินเบียร์ที่บรรทัดทองเร็ว
เอ๊ะ
ที่เราเห็นเรากินกันน้อยนะครับเพราะว่าคนเยอะมากนะฮะ
ใช่ผม
ครับ
แล้วคนก็เลยลุมถ่ายรูปพี่สมัครเยอะผมบอกเฮ้ย
บอกเลย จริงซูเปอร์สตาร์
ผมว่าเดี๋ยวโหจังหวะถ้าเกิดคนลุมถ่ายรูปพี่
ไม่เรา
เย้
สมัครเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาเล่น
สตาร์ไทยแลนด์
เล่นในบอร์ดกันดีกว่า
<laughs> จะได้ยกมานี่
คือพา ใช่พาหนีมาเลยอ่ะเพราะคนคิดว่าเฉินหลง
ใช่คนคิดว่าเฉินหลงเขาบอกให้ผมเล่นสตันแมนโชว์หน่อย
ไอ้ยูแจ็คกี้ชาน
ผมก็ต้องเย่แล้วให้ผมโดดข้ามรถให้ดู
มึงก็เสือกทำได้ด้วยเก่ง
จะเสือกทำได้ <laughs> ผมก็
ตอนนี้นะก็หลังจากที่เรากินข้าวแล้วคือจะบอกเลยว่าเห็นว่าเรากินน้อยแต่บอกเลยว่า 100% เรากินกันเยอะมากคือก็มีทั้งของข้าวของหวานเราจัดหมดแล้วล่ะ
ครับผม
ขนมกุ๊บกิ๊บ
จบได้เลยจริงๆอ่ะเราสามารถจบได้เลยนะ
จบได้เลย แล้วเราก็ต้องมาจบกันที่กีฬา
กีฬามัน
ใช่ครับผมกับ
โมโนวิล
ใช่ครับโมโนวิลก็
เซกเว
เหมือนอารมณ์แบบโกคาร์ทอะไรอย่างนั้น
เขาเรียกว่าอีโกคาร์ท
อีโกคาร์ท
ซึ่งเป็นโกคาร์ทที่ใช้ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ใช่
เงียบๆแต่ว่า
สบายๆเงียบๆตะแรง
การอัตราการเร่งแรง
ตะแรงตะแรง
แรงแรงจัด
ครับผม
คือฝากวอนนายบอทด้วยนะครับส่งอะแดป
ขออีกสัก 3-4-5 คัน
ส่งอะแดปเตอร์มาให้หน่อย
เพราะว่าอะแดปเตอร์หาย
หาย ชาร์จแบต
ไม่
ใช่ครับ
ไม่ได้
พังนะหาย
หายนะครับตอนนี้ขับได้อยู่ครั้งหนึ่ง
หาย ใช่ครับโอเคไปทุกคน
เล่นดีกว่าเล่นกีฬาดีกว่า
เราก็ ใช่ครับไป ไอบอลไม่ให้บอล ไอ มันไม่ใช่แมส
ไม่น่าใช่แบบมันกันแมลงเข้าตา
<laughs>
มึงอ่ะพูดเล่นกัน อ่ะเรื่องหมดแล้ว
แล้ว เขายืนรออยู่แบบนานมาก
แล้วเขาจับเวลาไปแล้ว
จับเวลายังครับพี่ยัง
หมดแล้ว
พี่หมวกขาวนะ ชมพู เยี่ยมมันแน่นจังวะ <laughs> เฮ้ยมันแน่นจังวะ
ปรับดิปรับดิ
<laughs> ไอบอลเปลี่ยนหมวกเหอะ
ทำไมอ่ะ
ผมเปลี่ยนนี่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้สักนิดนึงดีกว่า
เฮ้ยกูไม่ได้ไอ้ห่ากูมัน slim fit ฉันเดินทางอ่ะ วันละ360 ไมล์ใครเนี่ย
<laughs> พี่เขามาดูแลมึงอยู่ในโลกไอ้นี่แล้วเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ
ต้อง
ฉันเดินทางวันละ365 ไมล์ มันไม่ครับอะไรครับ
<laughs>
อะไรครับพี่
มีปัญหาตั้งแต่ออกตัว
เสีย
รถ ไอ้บอลเสีย
แล้ว ฉันเดินทางครับพี่ ครับ
กำลังแอคเลยฉันเดินทางมา300เท่าไหร่ละ
360 กว่าไมล์อะ แล้วฉันก็ต้องเปลี่ยนรถเปลี่ยนใช่ไหมครับ พอรอก่อนนะพอ
แล้วดังได้เลยดอม
รอดอมแป๊บนึง
แล้วดังไม่หยุดเลย
โอ้ย โอ้ย มา ขึ้นไปขึ้นก่อนหมักขึ้นมาก่อน
ได้ครับ แล้วยังไงอ่ะ
มันไม่สำคัญหรอกที่รถอะไรอ่ะ แต่มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหาก
เอายะ เอาเลยปะ
พอไปดิ
ผมไปแล้วนะครับเจอกันทุกคน
เดี๋ยวรอก่อนรอเขามาปุ๊บแล้วตามเขา
ได้ครับพี่
ไป เฮ้ยคันนี้น่าสงสัย <laughs> ตามดูซะหน่อยแล้ว ตีนผม
เท้าผมไปโดนผมก็จะบอกเลยนะครับทุกคนว่า เวียนหัวจะอ้วก พี่จอดตรงนี้พี่จอดตรงนี้พี่ ถอยหลังถอยหลัง เออ
ได้เปล่าเหลือเปล่า
เสาอะเสาอะเสาอะไอ้บอลเขา เล่นเลยเวลาเขาเริ่มเตือนละ
โคตรมัน
ว่าแม่งแรงจริงนะไอ้เหี้ยแบบ
ดิ ฟได้นะ
ฮะ
แม่งดิฟได้อะ
ดิฟได้ดิฟได้แต่ว่าผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหม
เสื้อไปโดนเหรอ
ผมนั่งงี้เลยปึ๊บกะนั่งสบายๆ ซึ ล้อกินนี้อ่ะ
แดกเสื้อเหรอ
ล้อแดกเสื้อ จะอ้วกอะ
มีจุดที่แบบจะอ้วกกันนะ
ใช่ใช่ใช่มันเล่นไปสักพักก็จะเริ่มแบบโอ้ยเฮียไม่ไหววะ ไอบอลนี่เฮียอยู่กับรถไป โอเคครับทุกคน
โอเคครับตอนแรกจบด้วย สตาร์ทด้วยการกิน
แล้วจบด้วย
จบด้วยการเล่นกีฬา
ใช่แล้วนะครับ
เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผมไป research อีกที่นึง
ชินจะมาดูให้ว่ามีสถานที่อะไรให้เล่นอีกแต่ว่า
อันนี้คือเขา land เขายังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
เป็นเหมือน land ในการแบบ
ขุด
digger land
Digger Land เหมือนขุดล่า
เหมือนเราไปขุดเป็นแมคโครแต่ว่ายังไม่เปิด
ใช่ครับทำงานอะไรอย่างนี้
อันนี้ครับแต่ว่าข้างในเปิดแล้วข้างในเหมือนมี Mario Kart แบบ real life
เป็นกงเป็นเกมเลย
เฮ้ยน่าสนใจไปเล่น
ไอบอลเดี๋ยวก่อนมึงต้องกลับ
เฮ้ยยังมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะนะบรรทัดทองเรามาแค่ประมาณน่าจะประมาณ 10% ของแบบ
มันไม่ได้แบบมีแค่ของกินอ่ะ
มันมีกิจกรรมเยอะคุณอย่าคิดว่าของกินเลยแล้วนี่ถือว่าเป็นช่องแรกๆที่ได้มาเปิดบรรทัดทองก่อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้ยังไม่มีคนทุกคนยังไม่มีคน
ผมบอกเลย search ได้เลยนะ search ได้เลยเอ้ยไม่ search ดีกว่า
ไม่ต้อง search ไม่ต้อง search
เขียนเวลาจะ search คลิปนะเขียนว่า
เจอช่องเราเป็นช่องแรก
Buffet Channel
Buffet Channel บรรทัดทองเจ้าแรก
บรรทัดทองรับรองเจอเรา
แล้วพยายามปิดไอ้ที่อัปโหลดไว้ว่าอัปโหลดวันไหนพยายามปิด
เจอเรา อันนั้นหลังเราคลิปนี้นะทุกคนถ่ายเมื่อวันที่ 20
สงกรานต์ 22 เสีย 2 20 เมษา
22 20 เมษายน 2520 นะฮะก็มาเล่นกันได้
เอาเป็นว่าก็เรามาเยือนละ ก็มีที่ไหนที่อยากให้เราได้ไป vlog กัน
ครับก็
ก็คอมเมนต์มา
ส่งเงินมาด้วย
ส่งเงินมาพร้อมคอมเมนต์
แล้วก็วันนี้ vlog นี้มีคนว่าง
ครับ
บรรทัดทองเจ้าแรก
ครับ ครับ
ครั้งแรกที่
นะครับผมครั้งแรก ที่แบบที่มีคนมาถ่ายที่นี่
ใช่
ครับ
ใช่
นะครับผมก็สนุกมาก
ต่อไปเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe นะครับใครที่ sub แล้วก็ขอบคุณมากนะครับผม
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับผม
ช่วยคอมเมนต์ด้วยให้คอมเมนต์รันๆหน่อยช่วงนี้เพราะว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์
ใช่ ใช่ครับก็พูดคุยกัน
ใช่
ได้
โอเคขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับเลเตอร์บ๊ายบาย
ใช่ครับสวัสดีครับ เลยบอล